สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม The thirteenth Floor หรือชั้น สิบสาม เกมนี้เราจะได้รับบทเป็น เด็กหญิง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ หรือเป็นผู้หญิงสักคนคนหนึ่งใน ตึกโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่เราจะต้องมาอยู่ชั้น สิบสาม แล้วความเชื่อ แล้วชั้น สิบสาม นี้มันหมายถึงอะไร ในความเชื่อต่างประเทศนั้น ชั้น สิบสาม นั้น หรือเลข สิบสาม คือเลขที่ ไม่ดี เราจะเคยเห็นในหนังหลายๆเรื่อง หรือในเกมหลายๆเกมที่พูดถึงชั้น สิบสาม วัน สิบสาม หรือ ที่เกี่ยวกับเลข สิบสาม เพราะเลข สิบสาม มันไม่ดี มันเป็นความเชื่อของต่างประเทศฝั่งยุโรปของเขานะครับ โอเค เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เราจะถูกฉุดไปทำอะไรก็ไม่รู้ ในตึกโรงแรมชั้น สิบสาม หนึ่งนั้น เราจะเจออีเวนต์ต่างๆ หรือเรื่องหลอนๆ หรือ มันจะมีบางอย่างอยู่กับเราก็ได้ เราจะไม่ได้อยู่คนเดียว อย่ามาเรื่องมาดีกว่า ไป ชิบหายแล้วไง เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เกมนี้มีความกลิ่นอายเป็น Resident Evil นะ เห็นเขาบอกมีเป็น เป็นเกมเนี้ย เป็นเกมเนี้ยแบบว่า PlayStation หนึ่ง แล้วมีกลิ่น มันล็อกอยู่อะแต่ว่าต้อง แต่มันน่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนั้นนะ ใครนะที่มา คือเกมเนี่ย มีความกลิ่นอายเป็น Silent Hill กับ Resident Evil โอ้มียาด้วยนะ เขาหลบได้ไหม อุ๊ยหลบได้ด้วย หลบได้ด้วยนะ โอ้โห เกมนี้มันเป็นตัวเดโมนะ เห็นเขาบอกอยู่ แล้วรูป พี่รูป พี่ไม่ควรทำอย่างนี้นะ การที่ โอ้โห รูปหมา คุณลานล็อกประตูละ สวัสดีครับ คือ คือ คือว่า คือ คือมันไม่น่าไปเลยอ่ะ อุ๊ย บินบิน โอ้ย แย่จัง หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง เลขก็ประมงคลละเพื่อน หนึ่งศูนย์หนึ่ง เบส jump scare เมื่อกี้มันเขียน ตัวหนังสือนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เบส jump scare อันนี้ห้องของภารโรง ไอใช้ไม่ได้ Typical โอ้โห กินสกรีนสีเหลืองขนาดนี้ นี่มันหนังสือจด จดเบอร์ ต้องทำอะไรหนอ อืมล็อก The cost is มันล็อก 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 โอ้โหหลอน เฮ้ย ไอ้นี่มันดีออนไหมเนี่ย อีกแล้ว ทำไมเราต้องแบบ ผมเป็นอะไรกับ เฮ้ย เฮ้ย มันหันตามเราปะ เฮ้ย โอ้โห
พี่อยากคุยกับหนูไหม
มันไม่ใช่ความผิดของฉัน ใครเป็นคนล็อกประตูหนีไฟกันเนี่ย จะไปรู้เหรอ แค่รู้ป่ะเมื่อกี้มันก็แปลกๆแล้วเพื่อน ผู้หญิง
ไม่ต้องกลัวไปนะหนูแค่อยากเล่น
Don't be scared. I just want to play a game with you.
เกมกับพี่ เอง
ไม่ กด เก้าสามศูนย์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง สาม หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
ฝนตกลงมา เทลงมา ชายแก่นอนกรนคนหนึ่ง เขาได้เอาหัวของเขาลงไปนอน หลังจากนั้นเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย
The fuck is that? Holy fuck Holy fuck ผมลนนะเนี่ย ผมไม่ไหว คือมันมีตัวเลขอะ เก้าสามศูนย์หนึ่ง คือเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่งคือห้องเราใช่ไหม
Hello, everybody. My name is Markiplier, and welcome back to Three Scary Games.
ตบโอ้โห มักกี้พาย
Hello, everybody. My name is Markiplier, and welcome back to Three Scary Games.
สวัสดีคน ผมชื่อมักกี้พายจริงๆอะไร โหลดผี หรืออะไร อ๋อ นี่ไงท่อ โอ้
Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain
โอ้โหเพลงนี้
and washed the spider out.
Fuck
มันชื่อเพลงอะไรนะ
เทอรี่ ห้องหนึ่งสามศูนย์สองน่ะ อยู่ในช่วงการปรับปรุงอยู่นะ หลังจากไอ้โชว์ของพวกบ้านั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะ ไปเอากุญแจนิรภัยของนายด้วยนะ ถ้านายทำกุญแจหายน่ะ ฉันจะให้รหัสรีเซ็ตประตูไว้นะ โค้ดคือ สามเจ็ดแปดเก้า คิดว่านายน่าจะจำได้นะ เทอรี่
จำได้อยู่แล้วเพื่อน ห้องหนึ่งสามศูนย์สองโค้ดคือสามเจ็ดแปดเก้า โอ้แช่ โอ้ยครับ โอ้มีฟิลด้วย โอ้โหรูปก็ โอ้ โดนแน่นอนเลยผมดูเลยสัญชาตญาณมันบอก สิบสามนะมีตัวเลขด้วย อืม อะไรนะ สามเจ็ดแปดเก้า สามเจ็ดแปดเก้า กด enter โอ้ fuck โอ้โห มันทำอะไรไว้ไอห้องนี้ โอ้โห เปิดไฟไม่ได้เหรอ เสียงอะไร ไม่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  แมลงวัน Q check and the big big cock <laughs> big cock master farming book cock น่าจะเป็น cockatiel นะไอพวกที่แบบว่ามันเป็นอีกชื่อหนึ่งของ rooster
เดฟเจอคีย์การ์ดที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเตียง เขาจึงเอาไปทิ้งที่ถังขยะในทางเดินหลักน่ะ ฉันบอกเขาไปแล้วว่าให้เอามันไปวางไว้ที่บนโต๊ะ แต่ไอ้โง่นั่นแม่งขี้เกียจ
ผมว่าผมเป็นบ้าแน่นอนเลยอะ ชิค แต่น่ารัก แล้วก็ไอ้ ไอ้ ไก่ตัวผู้ มันมีแค่นี้เหรอ โดนแน่ มันจะมีคีกะแป๊บนึงนะ บอกว่าอะไรนะ เอาวางไว้ใต้เด็กซ์ ใต้ อืม นี่เหรอ ในนี้ก็หลอนเหลือเกิน นี่ไง ห้องหนึ่งสามศูนย์แปดคือรหัสหนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งสามศูนย์แปดรหัส หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ โอ้โห โอ้โห ไม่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  จะปิดหรือเปิดดีวะ ห้องน้ำนี้ปีประเด็นแน่นอน Sky to Raccoon City โอ้โห โคตรแรรู้เลย แม่ง แม่งระบาดซอมบี้แน่นอนเลย อีเวนนี่ ไม่เอา เกมนี้ไม่หาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อุ้ย อุ้ย เป็นสมอลคี นี่คือลัสตี้ มันเป็นอะไรสักอย่างที่มันเก่าๆ เก็บไปเลย ไม่เท่าไหร่ แต่ดูงี้งี้ เราได้อะไรมา กุญแจเล็กๆ อย่าบอกว่ากลับไปเปิดในห้อง
Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain.
อีเด็กผี หุบ
So Incy Wincy Spider went up the spout again.
ปาก เช็ด เดฟิล อะไรมันอยู่ไหน
คือตามจริงอะฉากเนี่ย ผีมันจะอยู่หน้าประตู แต่ผมเผลอไปปิดประตูผมเลยไม่รู้ว่าผีอยู่ไหน จะถามว่าผมรู้ได้ไง เพราะตอนเวลานี้ผมตัดอยู่อะ ผมไปเช็คในเน็ตมา ก็นั่นแหละ มันอยู่ข้างหน้า ปกติคนอื่นเขาจะเปิดประตูไว้ แต่ผมปิดไง เลยไม่เจอ
ไม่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 ไปใส่ฟิวไปใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิว ฟิวแล้วใส่ฟิวแล้ว ไม่เอา ผมผมสั่นอยู่แล้วทุกคน มือสั่นอยู่แล้วตอนนี้ ไม่ได้กลัว สติจะแตกเฉยๆ Holy shit Holy shit How to make your โอ้โห นี่ต้องใช้อีกเหรอ
อย่าลืมจับตาดูครอบครัวห้องหนึ่งสามศูนย์เจ็ดล่ะ ฉันไม่ค่อยชอบพวกนั้นเลย ชอบมีเสียงแปลกๆออกมาจากห้องของพวกเขา แล้วก็อย่าให้ใครรู้ล่ะ ว่าโค้ดของห้องนั้นน่ะคือหนึ่งเจ็ดห้าเก้า นี่คือหน้าที่ของนายนะ นายต้องไปเช็คพวกเขา
หนึ่งเจ็ด ห้าเก้า Fucking shit I don't like it.
What What the fuck เครียดเครียดเครียดหน่อย อุ้ยโดดได้นี่หว่า ช่องห้องอะไรนะ หนึ่งสามศูนย์เจ็ดคือหนึ่งเจ็ดห้าเก้า แม่งมีรูปปั้นลีออนเอสเคนเนดีด้วย หนึ่งเจ็ดห้าเก้า เอาเข้าไม่ได้ เอ้า ไม่เข้าไม่ได้เว้ย What the fuck มันเข้าไม่ได้ทุกคน ผมกลัวมากผมกลัวมากเลยผมกลัวมากเลยผมไม่ชอบเกมนี้เลย จะมีอะไรช่วยได้แน่นอน แต่ห้องนี้มันแปลกๆนะ อุ้ยมีเสียงโทรศัพท์ว่ะ โอเค ผมรับแล้วครับ ถ้าพี่ไม่เล่นกับ
If you don't come play with me, then we will kill you.
หนู หนูก็จะฆ่า พี่นะ ฮะ เฮ้ย ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมต้องทำยังไงวะ ชิบหายแล้วมันยังไม่ไปด้วย บู เพราะมันหายไปแล้ว เอ่อ ไฟไหม้ มัน เราต้องหยุดไฟเหรอ เอาเอา paper toilet ไป ไปปา What the fuck เราต้องทำยังไง คือเราต้องหาที่ดับเพลิงเหรอ เอาแล้วไปโยน เติมเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราต้องทำยังไงอ่ะ What the fuck โอ้กด กดสัญญาณไฟไหม้ไง ให้มันน้ำมันดับ อ๋อแม่งดับเองแล้วเว้ย Holy crap เออโอ้โห คือหลอนกว่าก็คือรูปปั้นลีออนเลยเนี่ย คือเราก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ปล่อยผมออกไปเถอะจริงๆผมไม่ทำอะไรให้ คือคุณ อ๋อนี่ไง หนึ่งสามศูนย์เก้ามีหนึ่งสามศูนย์เก้าคือสามห้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้า สามห้าศูนย์เจ็ด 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 โอเค โอ้โหห้องนี้แม่งมีเลือด มีมือ โอ้โหเมน มาเมนไหลเต็มเลย ผมกลัวมากเลยอ่ะมีมือด้วย ถึง อย่าพึ่งนะถึงลูกสาวของฉัน ลูกสาวสุดที่รักของฉันเธอเป็นอะไรของเธอก็ไม่รู้เสียงกระซิบนั่นมันพูดแต่คำสาปแช่ง แต่เธอนั้นมองเป็นแค่เรื่องปกติคือฉันควรเชื่อใครดีเธอเป็นลูกสาวของฉัน แล้วก็ฉันก็รักเธอมากด้วยแต่เรื่องทั้งหมดนี่ มันต้องจบภายในคืนนี้เท่านั้น พระเจ้าโปรดคุ้มครองฉันด้วยสำหรับเรื่องที่ฉันกำลังทำ แต่เมื่อกี้มีเสียงอะไรปึ้ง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  หุ้ย มียาด้วยวะ เดี๋ยวจะ ลูกเราเป็นปีศาจไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเรา ลูกของคนนี้ไมโครเวฟ ลูกคุณเป็นปีศาจ โอ้ประตูห้องนี้เปิด แม่งไม่แม่งไม่ปกติละนี่แม่งไม่ปกติละ แม่งไอ้นี่แม่ง มากี่พายไม่ใช่น้ำพีกว่า สามสี่หกหก จะ เปิดเผยความจริง สามสี่หกหกจะเปิดเผยความจริง สามสี่หกคือห้องหนึ่งสามศูนย์ห้า อีหนู เกิดหนูยังทำอย่างนี้พี่อยู่นะ ผมไม่ชอบกลับหัวเลย ห้องหนึ่งสามศูนย์ห้าคือสามจีสามจีหกหก หนึ่งสามศูนย์ห้า เฮ้ย แม่งกวนประสาท ทำไมต้องเป็นเปิดอย่างนี้ด้วยอ่ะ มีความจริงอยู่ในห้องนี้ How to download RAM โถย โอ้โห แม่งทะลุกับห้องข้างๆ โอ้โห อืม Holy sh- ลีออน ลีออน มึงโคตรเหมือนลีออนล่ะ ดูดิทำผม We all fall down พวกเรา ทุกคน ตก นรก แป๊บนึงนะ มีอะไรปะวะ ทำไมต้องทำเสียงนี้ด้วย We all fall down ไม่มีอะไรหรอ มันไม่ต้องเต้นตึกๆด้วยอ่ะ หัวใจเราเต้นตึกๆขนาดนี้เลยเหรอ ผู้สร้างคือไมค์ ลีคอร์ดเหรอ ไม่รู้ว่าว่าอ่านนี้เปล่า แล้วก็ลาล่า Horror ซาว ผู้หญิง เสียงของผู้หญิงคือลาล่า Horror ซาวนี่คือ YouTube ของพวกเขานะ ไปติดตามได้ แต่ก็สร้างบรรยากาศได้หลอนนะ ผมว่าหลอนมาก ผมกลัวเลยนะเว้ย ผมไม่ชอบบรรยากาศนี้มากเลย ไม่ชอบเลย แต่แบบ ว้าว เกมมันถือว่าทำออกมาดีนะ แต่ว่ามันใส่กิมมิคบางอย่างแบบว่า เหมือนอ่านแล้วมันดูแบบ what the fuck มันมาอยู่ในเกมนี้ได้ยังไง มึงเข้ามาอยู่ในเกมนี้ยังไง มันจะอยู่ได้แหละ ปกติเกมพวกนี้ก็จะใส่อะไรเข้ามาฮาฮาหรือแบบหลอนๆแบบฮาฮาหลอนๆอะไรก็ได้เงี้ย แต่ก็ถือว่าเกมนี้ดี แต่ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าเกมไหนที่ผมหยิบยกมาเล่นได้ เกมไหนที่ผมสามารถหยิบให้ทุกคนมาเล่นได้ เอ้ยมาดูได้ นะครับ และเล่นได้ด้วย ไม่มีปัญหาต่างๆ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม อ๋ออย่าลืมนะ ใครเข้ามารับชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ต้องขอประทานโทษด้วยคลิป ถ้าเกิดคลิปมันดูเงียบๆหรือไม่ค่อยสนุก แต่ว่า ผมจะพยายาม พยายามให้ดีที่สุดในการตัดคลิปทั้งแคชเกมให้ให้ดู ขอบคุณครับ บ๊ายบาย